วันนี้นินจาจะพาทุกคนไปดูความแตกต่างระหว่าง Power Automate Cloud และ Desktop กัน ทั้งสองถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างกัน แต่สามารถใช้งานร่วมกันได้นะ Power Automate Cloud สี่ จะทำงานผ่านเบราว์เซอร์โดยตรงนะคะ เหมาะสำหรับการเชื่อมต่อและทำงานกับระบบหรือบริการ Cloud เช่น SharePoint Microsoft Teams Outlook Google Drive หรือ เอ พี ไอ อื่น ๆ จุดเด่นของ Power Automate Cloud นะคะ มันมีการเชื่อมต่อกับ Connector ซึ่งมีตัวเชื่อมหลายร้อยแบบที่รองรับการบริการบน Cloud ค่ะ และยังสามารถทำงาน Automation ได้แบบ Real Time เช่น การส่งอีเมลแจ้งเตือน หรืออัปเดตข้อมูลทันที ซึ่งเราจะสามารถใช้งานผ่านเว็บแอป หรือมือถือก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น สั่งให้มันโพสต์ข้อความลงใน Microsoft Teams เมื่อมีการอัปเดตข้อมูล หรือจะสั่งให้ดึงข้อมูลจาก เอ พี ไอ ไปเก็บไว้ใน Excel ก็ได้นะ ถัดมาจะเป็นลักษณะของ Power Automate Desktop ค่ะ จะมีการใช้เทคนิค Robotic Process Automation หรือ อาร์ พี เอ เพื่อเลียนแบบการทำงานของมนุษย์ เช่น คลิกปุ่ม พิมพ์ข้อความ หรือคัดลอกข้อมูล คือเขาเนี่ยสามารถ automate งานซ้ำๆ เช่น การกรอกฟอร์ม การดึงข้อมูลจากระบบที่ไม่มี เอ พี ไอ และการจัดการไฟล์บนเครื่องได้ ถัดมาก็คือเขารองรับ Windows และ Desktop App เช่น เอส เอ พี Excel Desktop หรือโปรแกรมเฉพาะขององค์กร ตัวอย่างการใช้งานเช่น การดึงข้อมูลจากโปรแกรม Legacy ที่ต้องมีการคลิกเมนูหลายขั้นตอน และนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง Power Automate Cloud และ Desktop ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นินจาด้วยนะ นิน